เดี๋ยวกับกันนั่นกัน5 วินกันแป๊บหนึ่ง
มา
กันนั่นกัน5 วิน5 วิน เฮ้ยโอ้โดนโอ
เรียบร้อย้เรียบร้อยเรียบร้อย
ฆ่ากู เย้เก้
เรียบร้อยโอ้ยเดี๋ยว
แปลกๆนะแปลกๆนะ
โอ้ยอันนี้แปลกจริงอันนี้แปลกจริงไอ้คนที่มาตอนไหนเรียบร้อย
เดี๋ยว
ที่ได้ว่ากันอะไรจริงจังไหมเนี่ย โอ้ยเกิดมากูเล่นไม่เต็มละ มันเล่นออกมาอะไร แคนดี้ไม่ใช่หรอ แคนดี้ไม่ใช่หรอ มานะเอาให้มันจบ
แม่ถือเบสแม่งแทงไว
นะมาเอาให้มันจบศึกของเราอะ
แล้วมาแทงทำไมอะเซเลบ
แล้วนาฬิกูไม่ยอมมาเนี่ย
ฮัลโหลมานี่แทงทำไมฮัลโหล
ใครวะ
ใครว่าแซนดี้เหรอ
ไม่ใช่หนูนาหรอกนา
เอ๊ะ อันนี้ไม่ฮัลโหล อันนี้
ใครวะ
นี่เจอกูลำไปดิ
ไม่แต่หนาไม่มาสักทีเนี่ย
มึงอยู่ไหน
นี่ฮะยืนรอน้าน่ะ
อะไร
นะกูก็ไม่ออกมาสักที
โอ้ยเยอะไม้แรง
ออกมาก่อน
อ่ะมา เฮ้ย เฮ้ย ไอ
ร้อย
้ เอาเรื่อง พร้อมยังนั่นพร้อมยัง
ที่ไหน
เฮ้ยนอนมึงจะหลุดวงแล้ว แตกไปดิ
ว้าเราน้ำเสียไม่ได้ไง
เนี่ย 2-1
น้ำเสียไม่ได้ เราน้ำเสียไม่ได้ไง
โอนก่อนนะไม่มีแก้มือนะ
ได้งั้นน่าเสียไม่ได้
โอนก่อนแล้วแก้มือค่อยว่ากัน เอ้
เรียบร้อ
ย
ย
เอเค
2-2
ไอ้เหี้ยหมีพูดบ่นเหี้ยอะไรมันวะแทงทำไมแทงทำไมกูอีโมไปทีร้องเลยสัตว์
เฮ้ย เอาว่าเยี่ยมแม่งหมุนตัวแม่งเสียเวลาเห็นแล้วกูหันหลังให้มึงเลย
เรียบร้อย 2-2 หาหมุน
พอมึงขยับอ่ะ
เจออย่างเงี้ยอย่าหาหมุนเชื่อผมผมเห็นแล้วผมไม่หมุนเลยหมุนมันเสียเวลา
เออเสียเวลาเห็นปะ
ก็เปิดกดพลาดอีก
ติดแต่มันหันหลังคือแบบมันไม่ได้ย้ายไปข้างหลังไอ้เด้อมึงพร้อมยัง มา
ขึ้นมา
นอนแทงพลาดนะไอ้เหี้ยพลาดแล้วอันนี้ โอ้ย ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเจอมีด
ตายฟรีๆเลย
เราจัดเท่าไหร่ละ4-2
4-2 มา
คะแนนเดียวนะ ไหนก็เราทาละมันเปิดร่างทองนะ
มา
เปิดร่างทอง
หลมไม่เป็นท่า
แน่ใส่หัวรับประทานดิเก้ มันเอาเรื่อง
มันเสียไม่ได้นะ
มา เฮ้ย โอ้ยเก้
เรียบร้อยต้องเปิดร่างทองนะ นั่นเปิดร่างทองนะ
นี่มานั่น
ว้าว4-2 ครับนะ4-3ครับ
เท่าไหร่นะ
10,000ครับนะ
เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งมา
เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีแก้มือไม่ใช่หรอ
เอ้ยแกมือ เฮ้ย
เรียบร้อย
นั่นมันเอาอ่ะ
4-2นะ4-3
เออ หนึ่งหนึ่งใช่ไหมหนึ่งใช่ไหมนับเลยเออกูให้อยู่แล้ว
เดี๋ยวนับไปแล้วพี่เหรอ เดี๋ยว
ฮะ
อ๋ออันนี้
มา
20,000ใช่ไหม
<laughs>
ยังไงวะ
ก็เมื่อกี้น้ำแพ้ผมไปแล้วใช่เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งดิ
เรียบร้อย
เดี๋ยวแม่งเอาเรื่อง
นะคะไม่มีคนแล้ว สำนักมาเชลเกี่ยวไหม
มา
20,000นะ20,000นะ
ตาไหนตาเนี้ยนะ
ก็น้าแพ้ผมไปแล้ว5 รอบอ่ะแล้วน้าก็แพ้อีก2 รอบ7 รอบแล้วแหละ
มา
อีพูดมีอะไรบ้างเมื่อกี้ถามนี้ เดี๋ยวอ่ะ
โอ้ยเฮียมันดูดติด
เรียบร้อย20,000เลย
ใครอะ
สามสาม
ใครอะมา
สาม สามเลยนะสองนะ
ใครมันมีอะไรไปแทงมั่งดิ กูเฮียอะไรอะแทงมั่งเลย
มาหนูนะ
อ่ะมันเนี่ยมันต้องโอ๊ย
เมื่อกี้ไม่
อุ้ยเอาอ่ะ
อิโมไปดิ
เมื่อกี้เดินไปมันบอกมามีผมเอง ตอนแรกก็เดินหนูนาไงผมคล้ายๆกันตอนแรก
อ๋อ มานอนเท่าไหร่ละแน่ ใส่สูตรด้วย
หนึ่ง
อ่าโดนล็อกหลบล็อกหลบ
โอ้ยเฮียแทงพลาดได้ไงวะ
4-2เด้
เอ
ออีกแต้มเดียว 20,000นะแต้มเดียว 20,000เลยแต้มเดียว20,000แล้วนะ
อ 4-2 มา
อันนี้ตอนนี้แพ้นะ20,000นะ2-4 2-3ละ
เออ
อุ้ยมุดเทนนิส เอือ
ลงมาดี
ทีเดียวหนูนาตายอ่ะ
โอ้
เท่าไหร่ 3 3 4
อะไรไม่อ่ะไม่อ่ะ
สอง
ใช่ป่ะเหลือทีเดียวเอง
ไม่
ตัวเดียว
พร้อมยังนั่น
อุ้ยอยากจัด
4 เท่า ไอ้เหี้ยซะแล้ว เฮ้ยแป๊บดิเอาใหม่ดิ
เรียบร้อยอีโมรอ ร้อยแล้วนะเรียบร้อยทีมสาม
ไปกินสไลด์เลยสไลด์เลย
เลขทีมสามเลขทีมสามเออนะครับเลขทีมสาม
เอาใหม่4-4อยู่ เอาใหม่เอาใหม่ มานัดตัดสินมา
เออ โอ
ไม้นี้ไม้เดียวมา
้ ได้
โอ้ยเราเล่นของหนัก
อ้าว ไม่เป็นไรอารมณ์อ่ะเอาใหม่เอาใหม่รอบนี้ตัดสิน ไปหายกันนะหายกันนะ5-5เหมือนเดิม
ติดแล้วได้ ตอนนี้ผมแพ้คือผมไม่เสียใช่ไหมก็ถ้าเจ้ากันไป
จากกันไป
ได้ แต่ถ้าผมชนะนะถึง20,000นะ เออ
แตกไหม แตกดิยอมไหม
เอือ ยอมยัง
ยอมไหมเนาะ
โคตรเอาโคตรตึง
ดูดิ ลุงยอมหนูทำไมอะลุง <laughs> ลุงเหวอ
โคตรตึงโคตรตึง
เป็นไง
แต่มันเสียไม่ได้มันเสียไม่ได้
<laughs> คายนอนเดี๋ยว
มีดไม่ได้แต่หมัดนอนได้เด้
เฮ้ย
มีดไม่ได้แต่หมัดนอนได้มีดไม่ได้แต่หมัดนอนได้
โอ้
มีดไม่ได้แต่หมัดนอนได้เนี่ย
แล้วฉันนั้นสำคัญ
คอนมา อุ้ยคอนมาคอนเหรอคอนหรือจะสู้หมัด โอ้สไลด์ยังโดนอีกเหรอ น่ากลัวโอ้ยฉันหลังเยอะ
มาล่ะ
หนาวแบบจริงๆหน้าปะล่ะเมื่อกี้ติดที่หนาด้วยอ่ะเอาเปล่า โอ้ นี่ค้อนผมต่อยค้อนก็เจอมันผมไม่ได้บอกเลยค้อนก็ผมไม่ได้เนี่ย
ศูนย์หนึ่งนั่น
ได้วะดิต่อให้นาค้อนเร็วของไหนก็กำ
ป่ะ ได้ดิ แข่งก่อน มันอยากลองของ
วะ
ใครใครได้เหรอ
โอ้
นี่ดูนะเดี๋ยวก่อนวันไม้มีวันไม้ค้อนอยู่ อุ๊
แตกวะ
ได้อยู่ เอาไหวไหมขออีกรอบเดี๋ยวขอแก้มือแก้มือ
โอ้โหกูอยู่กลางดงเลยไอ้เข้
ไอ้นั่นเล่นเดิมพันตังกับกูนั่นเสียกระจุย
มา เรียบร้อย
เล่นไม้บีอ่ะ ฝ่ายนี้ไม้บีมึงเอาให้กูคอนบีอะป่ะเดี๋ยวกูตั้งมาโคป่ะ
ไม่เอาเล่นมาเล่นไม้ธรรมดานี่เป็นไม้ธรรมดานะ เรียบร้อย
เฮ้ยหนูนาเอาเรื่อง
เออ
นะ
ก็จะรีบ
อุ้ย โอ้
เรียบร้อย
แทงกูยับเลย
ไม่ต้องท้ามันตีศูนย์นะไม้นี่แหละเหี้ยของจริง อยากรู้ของจริงไหมเดี๋ยวผมจัดให้ดู
ใครถูกบ้า
ไอ้นั่นเลย
อุ้ยใครบอกว่า อยากรู้ไม้ตึงไม่ตึงเดี๋ยวรู้
นั่นไม้ตึงอยู่อ่ะ
เดี๋ยวรู้ว่าไม้ของจริงเป็นไงเดี๋ยวรู้
โหเฮ้ยมัน
โอ้ยพอคนไม้เฮียกุญแจขึ้นเต็มเลย โอ้โหไม่มี
ประเทศจะรีพอดีเลย
ตีพี่มิวบินเลยอะ
ลุงเป็นไรไม่รู้อะทุกคนลุงเป็นไรไม่รู้
นอนเอากูอ่ะ ตีไว้ยักเลย
รู้จักไหมมีไหม
ลุงทีเดียวได้ไงอะ
รู้จักไหมมีไหมรู้จักไหมมีไหมรู้จักไหมมีไหมนะ รู้จักไหมมีไหมนะยัง
โอ้โห เฮ้ยมันตึงจังวะ
ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
เรื่องของวัยรุ่นไม้ครับ เฮ้ยมีคนจะเล่นไม้มีใส่ผมวะ เฮียมีคนเล่นไม้มีใส่ผมวะเอาวะ นานเจอคนเล่นไม้มี
ลุงเหมือนแขนอะ
โอ้ย โอ้ยสวย
อุ้ย
ไอ้นอน โอ้
ปวดทีเดียว
โอ้ย
โอ๊ยตีศูนย์ตีศูนย์
โอ้ย ไม่รู้จะรับไม้ใครก่อนเลย
ตีศูนย์แรงอ่ะ เรื่องของวัยรุ่นหัวไม้
โอ้ ไอ้ดอน ทีเดียวเองอ่ะ อุ้ย
ลุง
วิวดับวิวดับ
แน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแทงหลังเออ
โหยนอนมังไม้ตึงจริงว่ะ
ดูลุงนี่
โอ้โหเหี้ย
ดอกวงดอกวงดอกวง
โอ้ยนั่น โอ้โหเหี้ยเก็บสอง
จะไว้ เฮ้ยวัยรุ่นจะวัดวันกันนอนเหรอแน่ใจนะ อย่าวัดวันกันนอน
อุ้ย
ใครสนใจเล่นหมันไหมครับเล่นหมันผัดได้นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบล่วง
อะอะไรนะรู้สึกเหมือนเป็นคนท้าบัตร
อีโมไปดิ
อุ้ย
หมัดนะดอนมึงหมัดนะแต่กูวุฒเอง
วัดวัยรุ่นหมัดอยู่แล้วอะ โอ้ยเหี้ยหมาจริงตัวกูแตก โอ้โหหมาจริงตัวแตกไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้ยบัฟด้วยอ่ะเฮ้ยมีคนบัฟผมว่ะทุกคน
ไม้ตึงวะ
อย่าเล่นบัมก็ไม่บอกอย่าเล่นบัมก็ไม่บอกอย่าเล่นบัมก็ไม่บอก อย่าให้นั่นบัมแน่
เฮ้ยมาไม้ตึงเหรอ นี่ไงล่วงมาดิ เฮ้ยเหี้ยก่อนนาทีอีก
โง่ได้กูอยากทีเดียวกูแทง
นี่ไง นี่ไง
ลุงหนูไม่เก่ง
อุ้ยเหี้ยไม่โดนใคร
อุ้ยขนมปังมาจากไหนอุ้ยขนมปัง
ลุง
อุ้ย นี่อ่ะ ล่วงมาดิ
เซฟเย็น
ไอ้ตรงนี้ไปไหนวะ
ดาวลงมา
ครับ
อุ้ย โอ้ย วืดอ่ะนอนวืดอ่ะไอ้เหี้ยก็โดน
พวกกูเป็นจะเฟลแล้วพวกกูก่อนมาแอดเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้โหโดนไม้
โอ้
เฮ้ยลุง
ฮะ
ถนนสวยเนอะตรงเนี้ยแต่ว่าเราฝนตกอ่ะ
เออตรงไง ไม่ไปทุกที่เลยฝนตกอ่ะ
นอนเหม่อนอน
นี่นั่นนี่
มิว อุ้ย นี่ไง โอ้นัวนัว ก่อนจะรีขอหวดนั่นสักทีว่ะ
แต่ถนนมันสวยจริง
โอ้ยยังไม่ได้เก็บเลย นี่ไง นี่ไง อุ้ย ล่วงไปดิ ล่วงโอ้โห กูล่วงแทน
มาตีตุ่มขึ้นไวกว่า
ใช่ใช่
นี่ ล่วงไปดิ นอนล่วงไปดิ โอ้ย ล่วงไปดิ เฮ้ยเฮ้ยมีคนเล่นหมัดด้วยเอ้ยโอ้ยนอนแล้ว นอนเหรอ นอนเหรอ นี่ไง เชี่ยมันไม่ล่วงว่ะ อันเนี้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย ประเทศลี
กำลังแบบ ทุบเลยอะ
โอ้โหกำลังมันเลย